Happy Halloween ค่ะ วันนี้นะคะ GameJ Journey นะคะ ก็พาทุกคนมาที่
Enchanted Face
Enchanted Fest ค่ะ Halloween Music Festival นะคะ ปีนี้ 2025 ค่ะ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้เขามีกิจกรรมอะไรกันบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะเดินขึ้นไปดูคอนเสิร์ตกันนะคะ จริงๆอะคอนเสิร์ตเริ่มตั้งแต่ประมาณ4:15 แต่ว่ามัวแต่แต่งตัว
พอแต่งตัวเสร็จก็
ก็หิว หิวเสร็จก็ไปกินต่อ
สมาชิกคนเดิม
สมาชิกวันนี้แต่งตัวเป็นผีเลย
เป็นแม่มดค่ะ
ผี
จับหัวค่ะ
อย่าค่ะอยู่ช่องมันติดเลทค่ะ
ประเด็นอะ Frankenstein ฉันคือ maniac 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 น่าสุดว่าจะเกิดจะร้องมุส maniac พี่너를 겠지 maniac 비정상 투성이 집단 maniac maniac Your step Step, watch your step, watch your step. Oh na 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 step, watch your step, watch your step. Go go Hey, watch your step, watch your step. I want you, watch your step, watch your step, watch your step. Yeah, that's what you want, you maniac. P 너를 겠지 maniac 비정상 투성이 집단 maniac maniac.
손은 그 목소리에 숨 이는 거만 가득해. I want, I want. 눈은 가린 채로 그렇게 크게 달아버려 서로의 It's the love shy. It's the love shy.
มา perform ให้ทุกคนดู ขอเสียงให้ Love Shot ขอเสียงให้ Maniac ครับเอาจริงเมื่อกี้นี้ มันมากทั้งสองเพลงก็
ตอนนี้นะคะในงานก็มีหลายบูธให้เรากินเนาะก็เป็นบูธสปอนเซอร์แหละแต่ก็มีแบบปีนี้นะคะ เป็นแบบเป็นช้างตากล้องยิ้มหน่อยค่ะ อะไรไม่รู้
ท่านผู้ชมทุกท่านคะขณะนี้นะคะเป็นการแสดงของโยบอยทีเจและไทม์ไทยนะคะ
เหมือนว่าเขาจะกินมาม่านะ
ขณะนี้เป็นการแสดงของโยบอยทีเจและไทม์ไทยค่ะ
ยำยำบูธยำยำ อันนี้เป็น sparkling เราไปดูไหมล่ะเราหิวน้ำ
ทุกท่านสามารถใช้
เจ้าเวงตอนนี้มาต่อแถวซื้อเครื่องดื่มนะครับวันนี้พิธีกรไม่ค่อยดำเนินรายการเท่าไหร่เพราะว่า
พิธีกรเขาไม่ให้ติดเขา
อันนี้ลูกค้าชำระเงินเรียบร้อยหรือยัง ยังครับผมอ่ะถือเบบี้
ตอนนี้นะคะเราก็
ตอนไหนครับ
ดูคอนเสิร์ตอยู่แล้วก็หิวน้ำค่ะก็หนึ่งก็ต้องมาหาน้ำกินนะคะแล้วก็คุณชายเขาก็มาหาน้ำเก๊กฮวัยกินนะคะซึ่งสีวันนี้ที่น้ำที่เราจะกินก็คือสีเขียวค่ะเหมือนสีของเรานั่นเองนะคะ
ขอบคุณคร บ
กินเก่ง
มีเด็กงอแงครับมีเด็กงอแง
เดี๋ยวเขาจะไปดูรถไอติมก่อน นี่นะคะ จริง อร่อยเนาะจริง
หนูไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวกินด้วยกันค่ะ กินอะไรเบบี กินอะไรคะ
ยูสุ เมื่อกี้เป็นปีโป้อะ
ปีโป้ อยากรู้
อร่อย กาแฟฟรีค่ะ เร็วสิ
มันเยอะ
เร็ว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 
ได้จริงๆด้วย
ได้ลอง
เอาติ้น
ไม่ได้ติน
หน้าแกเอาเท้าฉันไปลองพื้นไหม
ดูนะคะ โอเคอ่ะสแกนนะคะ
แกแล้วนะคะแล้วก็
นี่
นะคะส้มนี้
ดีนะ
จ๋อ
ได้มา
นี่เขาจะบูธเขาให้เล่นก่อนนะ เราสแกนปุ๊บ เราก็ follow นี่ follow นะคะอันนี้แบรนด์นี้ That Sells Me Thailand มาค่ะ
อันนี้ค่ะได้ลอง
และเขาให้จับนะคะ
ได้ลองพื้นค่ะ
พร้อมยัง ไปเลย พร้อม มาเปิดให้ดู อะไรก็ไม่รู้ อุ้ยได้อะไรไม่รู้อ่ะ
ถามเขา
อะไรอ่ะ
ได้เป็นลิปนะคะ
ลิปตินค่ะ นี่ถ่ายรูปคู่ถ่ายกับน้องเขาน่ารักไหมคะนี่ ได้ลิปตินแจ็คพอตเจ๊ นี่ถ่ายค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณนะ
ค่ะ ให้ถ่ายว่ามาดูคอนเสิร์ตหรือว่ามาเล่นกิจกรรมคะ ขอบคุณค่ะ เอ้าเอามาเลยเหรอ
ไปแล้วครับ ถอยทัพกลับบ้าน เพราะว่า อายุเยอะแล้ว 3:40 ก็ ง่วงนอนแล้วครับ
ตอนนี้นะคะก็ เหนื่อยมาก <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าไม่วัยรุ่นแล้วหรืออะไรนะ ก็วันนี้นะคะก็พามาดูคอนเสิร์ต Enchanted นะคะที่เป็น ที่ UB Live นะคะที่ไหนล่ะ M Sphere นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จบที่ GameJ Journey แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนก็เดี๋ยวยังไงก็ดูบรรยากาศสนุกสนานของเราต่อไปนะคะ ว่าคลิปหน้าเราจะไปไหนกันนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
รีบกลับบ้านแล้วเพราะว่า
แก่แล้วค่ะ
แก่แล้วยืนไม่ไหวแล้ว
ยืนไม่ไหวแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เขาร้องเพลงอะไรก็เต้นไม่ไหวแล้วปวดขาแล้ว
โง่ เต้นไม่ไหว น่าจะแก่แล้ว